คุณผู้ชมครับบ่ายๆอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกง่วงอยากจะหากาแฟปลุกประสาทสักนิดนึงเนี่ยผมแนะนำเลยเมนูลาเต้เดี๋ยวเราจะมาลองทานลาเต้เย็นในตำรับของฝรั่งกันดูว่าลาเต้ที่คุณไปกินตามร้านกาแฟหรูๆนั่นน่ะแก้วหนึ่ง150 160 บาทเนี่ยเขาทำกันยังไงเริ่มต้นผมใช้กาแฟ2ออนซ์ ใช้ double shot เลย ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะปลุกให้มันมากๆให้มันดีดขึ้นมากๆเนี่ยคุณเนี่ยใช้กาแฟ ที่มีส่วนผสมของโรบัสต้าด้วยนะครับมันจะดีดขึ้นมาอีกเยอะเลยแต่ถ้าใช้ ต้องการให้ดีดพอประมาณใช้อาราบิก้า 100% ก็พอเราชงกาแฟอาราบิก้าเนี่ยนะโดยประมาณเนี่ยนะออกมาสัก2ออนเลยนะปึ๊บเลย ปล่อยน้ำกาแฟออกมา2ออน นะครับ เนี่ยเราก็จะได้กาแฟเข้มๆแบบเนี้ยอย่าลืมนะครับ ใช้กาแฟ ผสมโรบัสต้าจะดีดมากขึ้นใช้อาราบิก้าจะนุ่มหอมละมุนถ้าเลือกเอาอยากจะทานแบบไหน เราจะปล่อยน้ำกาแฟออกมาเนี่ย2ออนนะครับโดยประมาณราคากาแฟ2ออนเนี่ย ผมตีให้ประมาณสักประมาณ15 บาทนะฮะเนี่ยแก้วเนี่ยต้นทุนของน้ำกาแฟอย่างเงี้ยประมาณ15 บาทเอากาแฟอย่างดีๆเลยนะ ได้มา2ออนแล้วทีนี้ ลาเต้ฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้นมสดเนี่ยโอ้ยไม่ถึง15 บาทผมคำนวณผิดไปนี่ประมาณ10 บาทนะฮะนี่ประมาณ10 บาทโทษที นมสดเนี่ย นี่เราก็จะใช้นมสดเนี่ยทุกทีผมชงผมก็จะไม่ตวงหรอกแต่เนี่ยผมจะตวงนะให้ท่านดูว่านมสดเนี่ยใช้เท่าไหร่1ออนแล้วก็2ออนชึบ3ออนนะครับเฮ้ยพอยังเนี่ยยังอีกนิดนึงเอานมเยอะๆหน่อยอีกครึ่งออนเนี่ย3ออนครึ่ง นมสด3ออนครึ่งเนี่ย1ซีซีคือ5สตางค์3ออนครึ่งเนี่ยประมาณ115ซีซีคูณไป5บาท70สตางค์บวกนี่10 บาท นี่ ดูสิครับนมสด5บาท70กาแฟ10 บาทเป็น15บาท70ลาเต้ร้อนๆเย็นๆได้แล้วครับท่านไปกินในร้านกาแฟหรูๆเนี่ยนะแก้วเนี้ย150 บาทท่านชงกินเองที่บ้านท่านจะประหยัดอยู่ประมาณแก้วละ140 บาทถ้าวันหนึ่งท่านกิน1แก้ว30 วันกิน30 แก้วคูณ30คูณ140ท่านประหยัดได้เดือนหนึ่งประมาณ 5,000 บาทนะครับ10 เดือน 50,000 ท่านได้ชุดเครื่องชงกาแฟ BZ9 ไปชงทาน1เครื่องเลยฟรี10 เดือนเท่านั้นเอง นะฮะดูสิคุ้มไหมนะลองดูหอมสดชื่นอร่อย พบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ